สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูกีฬาชุมชนที่โรงเรียนกันค่ะเป็นโรงเรียนบ้านสิงห์ไคนะคะ
วัน อันนี้
เป็นโรงเรียนที่หมู่บ้านเองโรงเรียนนี้คนก็ไม่เยอะนะคะ
โรงเรียน
เป็นโรงเรียนที่สมัยหนูเรียนตอนอยู่อนุบาลนะคะ อนุบาล1อนุบาล2 สมัยก่อนมีแค่2อนุบาลค่ะ
สมัย
ก็คือ1กับ 2
แต่สมัย
นี้ก็คือมี3แล้วค่ะ เพราะว่านักเรียนมันน้อยนะคะ เขาก็เกณฑ์เอาตามปลายปีต้นปีมาใส่ด้วยกันเลยจ้าหนูคือเอาตามพศนะคะ
แต่สมัย
คือไม่ได้สมัยหนูเรียนห้องหนูมีแค่3คน เอาจริงๆดิ 1คนหัวหน้า1คนและหนูคือสมาชิกกีฬานะคะก็เป็นกีฬาชุมชนค่ะ
ลองหนึ่ง การแข่ง
แข่งกันทุกปีนะคะ ก็จะมีบ้านสิงไคหัวหนองนะคะ
มีคุ้ม
หรือว่าคุ้มหนองแคนบ้านดอนกอยนะคะ
มีค่ะ
แล้วก็บ้านเหล่าดอกไม้นะคะจะแข่ง2วันค่ะ
ปีนี้ก็
แข่งวันที่29และวันที่ 30 29ก็จะแข่งธรรมดานะคะ
วันที่ 10
แต่วันที่30จะมีการเดินขบวนด้วยค่ะมีการแข่ง2ช่วงอายุค่ะ
ก็จะ
ช่วงอายุหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของเด็กๆที่โรงประมาณ 3ช่วงนะคะ
มีประเรียน
พูดผิดค่ะ มีประมาณ3 ช่วงนะคะ
ช่วงที่หนึ่ง
ก็จะเป็นช่วงของเด็กอนุบาลค่ะช่วงที่2นะคะ
และช่วง
ก็จะเป็นช่วงของเด็กประถมช่วงที่3นะคะ
และ
ก็จะเป็นช่วงของผู้ใหญ่ช่วงของเด็กอนุบาลนะคะ
ค่ะ
คือผู้หญิงกับผู้ชายคือเล่นด้วยกันเลยค่ะ ไม่จำกัดเพศ เพราะว่าอะไรคะนักเรียนมันน้อยก็เล่นแบบเด็กนะคะ
และเด็ก
ไม่ได้เล่นมีอรรถรสอะไรค่ะ เด็กดังนั้นเด็กก็เล่นรวมกันชายหญิงเลยค่ะ ไม่ได้เล่นแรงนะคะ เพราะว่าเด็กอนุบาลใหญ่นะคะ
แต่ส่วน
ฟุตบอลก็จะมีแต่ผู้ชายเล่นนะคะ ส่วนของเด็กประถมก็เช่นเดียวกันค่ะ
ของ
นักเรียนน้อยดังนั้นก็คะชายแล้วก็เอาหญิงไปผสมด้วยค่ะ ชายหญิงเล่นด้วยกันนัดเดียวจบเลยค่ะผู้ใหญ่นะคะก็ไม่จำกัดอายุค่ะ
ส่วนของผู้ใหญ่
อายุมากกับอายุวัยรุ่นอะไรเล่นด้วยกันได้เลยนะคะแยกชายหญิงค่ะ
แต่ว่า
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ เล่นแรงค่ะเพราะผู้ชายนะคะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
โดยเฉพาะ
คือต้องเสียวบอลค่ะว่าบอลจะอัดตอนไหน
และก็ไม่ได้
มีการแข่งกีฬาประเภทเดียวนะคะ มีกีฬาอย่างอื่นด้วยค่ะอื่นนะคะ
ได้อย่าง
ก็จะมีกีฬาพวกพื้นบ้านด้วยค่ะ แต่พื้นบ้านน่าจะไม่ได้แข่งวันนี้นะคะ น่าจะแข่งวันพรุ่งนี้เดานะคะ
ที่คาด
ก็เนื่องจากเห็นเด็กๆนะคะ ที่มาเรียน2วันวันเสาร์อาทิตย์เห็นเด็กๆซ้อม ก็เลยคาดว่าน่าจะมีการแข่งกีฬาพื้นบ้านสากลนะคะ
กีฬาเลยค่ะ
ก็จะเป็นฟุตบอลแบบฟุตซอลค่ะ ก็คือแบบ7คนนะคะน้อยมันก็จะแข่งประมาณนี้ละค่ะกีฬาชุมชนนะคะ
คนมัน เป็น
สนุกสนานแบบนี้ค่ะ ก็มีการแข่งวอลเลย์บอลหญิง
และค่ะ
แล้วก็วอลเลย์บอลชายด้วยก็น่าจะมีตะกร้อด้วยนะคะ
แล้วค่ะ
มีกีฬาแบบพื้นบ้านแล้วก็สากลทั่วๆไปคือสนุกมากเลยนะคะลุ้นนะคะ
เด็กๆค่ะ
วันนี้น้องกัปตันก็เล่นเหมือนกันค่ะ ขนาดมีอาการไม่ค่อยสบายน้องก็เล่นมากเลยนะคะ
สนุกนะคะ
น้องกัปตันน้องมะปางนะคะ
ส่วน
คือมะปางไม่สบายค่ะ ไปหาหมอเพิ่งมานะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ให้เล่นค่ะนี้ก็มีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยค่ะ
วัน
ขอนอกเรื่องนิดหน่อยนะคะ
ข่าวดี
วันนี้ก็มาขอฉลองนะคะ คนติดตามทาง YouTube ครบ 100 คนแล้วจ้าจริง
ดีใจจริง
ขนาดคนครบ 100 คนนะคะ ผู้ติดตาม Follow ครบ 100 คนยังดีใจขนาดนี้ถ้ามากกว่านี้จะขนาดขอบคุณ
ก็ขอไหน
FC ทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามที่มารับชมคลิปนะคะ ก็ขอบคุณมากทุกท่านเลยค่ะ อย่าลืมมากด
และค่ะ
Follow กันเยอะๆนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์หรือคิดเห็นได้นะคะ ว่าอยากจะให้ทำคลิปแบบไหนแนะนำติชมได้ค่ะน้องมาปางนะคะ
อันนี้น้อง
ก็กำลังกินโตเกียวอยู่ค่ะ เขามีโตเกียวมาขายด้วยนะคะ ร้านนี้ก็ราคาถูกมากเลยค่ะ เริ่มจากการราคาแค่ 5 บาทขึ้นไปนะคะ
ถ้าเป็นเคฟ
ก็จะราคาประมาณ 10 บาทนี่แหละค่ะมินิแพนเค้กนะคะ
แต่ถ้าเป็น
หรือว่าแพนเค้กอันเล็กๆนะคะ ก็อันละบาทแค่นั้นเองค่ะครีมมีชานมไข่มุกมีขายของเยอะเลยค่ะ
มีไอศครีม
แล้วก็มีอาหารฟรีด้วยเช่นก๋วยเตี๋ยวปลาป้าตั้งอยู่โรงอาหารให้เด็กๆได้กินนะคะก็นั่งเล่นกับเอฟาค่ะ
มีมาบู ปัง
วันนี้เอฟาได้เตะบอลด้วยนะคะ แล้วก็ assist ให้เฟรมได้เตะเข้าโกลด้วยจ้าเฟรมนะคะ
คือน้อง
หลานป้าวานนะคะ เป็นคนยิงประตูชัยนะคะ ตั้งหลายลูกเลยค่ะ แฮตทริกตั้งหลายครั้งบวกๆเลยค่ะ
3 ลูก
ให้ทีมตัวเองนะคะ ชนะจ้ามากเลยนะคะ
สุดยอด
เด็กคือเล่นเก่งมากเลยค่ะ ขนาดหนูยังเล่นไม่เป็นเลย คือไม่กล้าไปเล่น
คือกีฬา
นี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนเด็กๆคือผอมมากเป็นคนไม่ชอบเล่นกีฬานะคะ
ตอนเด็กๆ
เห็นเล่นแล้วมันเหนื่อยอะไรนะ ก็สงสารตัวเองว่าโอ๊ยถ้าเล่นไปก็คงจะเหนื่อยคงจะเจ็บคงมาชอบกีฬาตอนโตค่ะ
แต่มันค่ะ
แต่ตอนนี้มันจะหัดยังไง เพราะว่ามันไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กชอบเพราะอะไรนะคะ
ชอบไม่ได้
ชอบเพราะ
ชอบ
ดูเพศตรงข้ามค่ะ จบโอเคเขาก็มีการแข่งวอลเลย์บอลด้วยนะคะ
แล้วเค
อันนี้ก็เป็นทีมหญิงค่ะนี่ก็กำลังแข่งบ้านดอนกอยกับบ้านคุ้มหัวหนองอยู่ค่ะเป็นการแข่งฟุตบอลนะคะ
ทีมหญิง อันนี้ก็จะเป็น
หรือเรียกฟุตซอลนั่นแหละค่ะ เพราะมันแข่งแค่7 คนนะคะ
อันนี้นะ
ฟุตบอลก็จะเสื้อสีส้มนะคะ ก็บ้านเราดอกไม้เต็นท์นั้นเลยจ้าสีเขียวนะคะ
ส่วนเสื้อสี
ก็จะเป็นคุ้มหัวหนองค่ะอยู่คุ้มสินไคนะคะ
ส่วน
สินไคยังไม่แข่งค่ะน่าจะเป็นบ้านเราดอกไม้ชนะนะคะ
อันนี้
เพราะว่าก็ดูไม่จบเหมือนกันค่ะ ดูถึงครึ่งหลังเกือบจะจบแล้วค่ะ กลับบ้านซะก่อนพอเที่ยงแล้วเฝ้าร้านนะคะ
ต้องรีบไป
เลยจนดูไม่จบค่ะดูอยู่นะคะ
ตอนที่ดู
ครึ่งแรกค่ะ แค่ไม่ถึง 3 นาทีนะคะ ไม่ถึง 2 นาทีเลยค่ะ บ้านเราดอกไม้ยิงเปิดนะคะเลยจ้า
เข้าไป
ลูกแรกอาจจะเสยคานไปนะคะ แต่ลูกที่ 2 คือเข้าค่ะ โอ้ยแหม่ใช้เวลาตั้งนานเลยค่ะ
และพัก
บ้านคุ้มหัวหนองนะคะ ก็มาตีเสมอ 1-1 ค่ะ
แต่
แต่จะจบครึ่งแรกนะคะ บ้านเราดอกไม้ก็ยิงแซงไปเลยจ้า
แล้วก็น่า
จะครึ่งหลังนะคะ บ้านเราดอกไม้ก็ยิงแซงไปอีก ยิงแซงไปอีกจบ น่าจะแพ้นั่นนะคะกีฬาสนุกสนุกไปนะคะ
ก็ดู
ดูนู่นดูนี่ไปนะคะ ดูบ้านเราดอกไม้ ดูบ้านคุ้มหัวหนอง ดูบ้านสิงไคดูบ้านดอนกอยค่ะ มี 4 หมู่บ้านนะคะ ดูไปหัวหนองก็คือบ้านสิงไคนี่แหละค่ะ
คุ้มหัวค่ะ
เป็นหมู่เดียวกัน หรือว่าเรียกอีกชื่อก็แบบชื่อเดียวกัน แต่มันก็แยกคุ้มแค่นี้หัวหนองก็จะอยู่แบบหัวหนองนะคะ
คุ้มค่ะ
ก็คือเลยสภาไปหรือ เลยอบต.ไปนะคะบ้านอีเมงนี่แหละค่ะ
ทางไป
ส่วนบ้านสิงไคก็จะอยู่ทางโรงเรียนนะคะ ทางอบต.มานะคะ หรือว่าทางไปบ้านเหนือแล้วก็บ้านสิงโคกค่ะกอยนะคะ
ส่วนบ้าน
ก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของบ้านสิงไคค่ะ เวลาเด็กมาเรียนก็เรียนแต่บ้านสิงไคเวลาตักบาตรเทโวก็มาตักบ้านสิงบ้านนองกอยบ้านหัวหนองนะคะ
คือใคร
หรือคุ้มหัวหนองแล้วก็บ้านสิงไคค่ะ ก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของบ้านสิงไคโบสถ์เดียวกันใช้โรงเรียนเดียวกันก็ไหว้พ่อเฒ่าบ้านเดียวกันด้วยค่ะ
คือใช้โบสถ์ แล้วค่ะ
หรือไหว้ดอนปูตาแยกบ้านไปนะคะ
แต่ว่าเขาก็แยก
เพราะว่ามันน่าจะใหญ่นะคะ ก็เลยแยกบ้านไปอยู่ต่างหากก็จะเป็นบ้านดอนคุ้มหัวหนองก็แยกแค่คุ้มนะคะ
ส่วนก้อย
แล้วก็บ้านสิงไค
ดูบอล
มันไปนะคะอัน speed เร็วๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าคลิปยาวมาก
ถ้าจะดู
คลิปแบบสดๆนะคะ คลิปแบบสดๆก็คือเสียงพากย์แบบสดๆมันอาจจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ มันก็มันอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็เปิดเพลงตึ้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 งนะคะ มันอาจจะติดลิขสิทธิ์ประมาณพากย์นั้นก็พากย์บ้างไม่พากย์บ้างนะคะ
และเสียงนี้
ส่วนหนูก็คือถ่ายอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่สนุกค่ะนี้นะคะ
โรงเรียน
นักเรียนไม่เกิน 50 คนค่ะ ไม่รู้ว่าถึงไหมหรือว่าต่ำกว่า 50 คนนี่แหละค่ะ รู้แค่ว่าไม่เกินอาจจะไม่ถึงด้วยค่ะ
และ
โรงเรียนนี้แต่ก็ดีนะคะที่ยังไม่ยุบคือนักเรียนน้อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
น้อยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ น้อยมาตั้งแต่สมัยหนูเรียนแล้วค่ะ
นี้พาค่ะ
ทุกคนมาทัวร์สนามเด็กเล่นนะคะ นี่ก็เป็นสนามเด็กเล่นที่ตอนเด็กๆหนูก็เคยมาเล่นตรงนี้โอ้ยคิดถึงวันวานมากเลยเหมือนเดิมนะคะ
เหมือน
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเวลาค่ะ และการที่เขาทาสีเพิ่มฝันนะคะ
นี้ลุง
วันนี้ลุงฝันกับป้าหน่อยไม่ไปเลี้ยงวัวแล้วค่ะ ไปปล่อยวัวไว้แล้วก็มาดูหลานแข่งกีฬาจ้าหากะเพราตั้งนานนะคะ
เดินตาม
สุดท้ายมาปางมานั่งอยู่กับเพื่อนโฟนี่เองจ้ารูปซะหน่อย
ถ่าย
มาดูกีฬากันต่อค่ะ ว่าจะดูอีกนิดนึงก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเป็นน้องพาวนะคะ
อันนี้ก็เป็น
น้องพาวนะคะ ก็คือชอบถ่ายคลิปมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็อยู่กับหนูประจำนะคะ แล้วก็ให้มาสอนการบ้านด้วยน้องไม่ได้แสดงกิริยาหรือว่าอะไรคือไม่ได้อยากถ่ายคลิปอะไรน้องไม่เคยทำแบบนี้นะคะ
คือค่ะ
น้องมีแต่แบบให้เจอเราก็มีแต่แบบมาถ่ายขายของบ้านหนูแล้วหนูไปหาน้องนะคะ
มาเล่นคลิปอยู่ด้วยนะ
น้องก็บอกว่ามาถ่ายคลิปหลาน้ำเด้อมาถ่ายคลิปหลาน้ำอยากออกกล้องมากเลยค่ะน่ารักมาก
น้อง